วณิพกทำนายฝัน วันนี้นำเสนอเรื่อง ฝันว่าวิ่งหนี ถูกไล่ล่า วิ่งไม่ไป สัญญาณเตือนให้สู้ หรือจะเจอทางตัน พร้อมเลขนำโชคท้ายคลิป สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด วณิพกทำนายฝัน สวัสดีครับ หัวใจที่เต้นระรัว ลมหายใจที่หอบกระชั้น และความรู้สึกหวาดกลัวสุดขีด ขณะที่พยายามวิ่งหนีจากบางสิ่งบางอย่าง การวิ่งหนี หรือการถูกไล่ล่า คือหนึ่งในความฝันที่ทรงพลัง และเป็นประสบการณ์ร่วมของมนุษย์ทั่วโลก คือสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดของการหลีกหนีปัญหา ความวิตกกังวล และความกลัวที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ ในโลกแห่งความฝัน การฝันว่าวิ่งหนีจึงเปรียบเสมือน การที่จิตใต้สำนึกกำลังฉายภาพ ปัญหาที่เราไม่กล้าเผชิญหน้าในชีวิตจริง คือภาพสะท้อนว่าเรากำลังหลีกหนีความรับผิดชอบ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือกำลังวิ่งหนีจากด้านมืดของตัวเราเอง สิ่งที่ไล่ล่าเราในฝันก็คือปัญหาที่เราต้องหันกลับไปเผชิญหน้า วันนี้ เราจะมาถอดรหัสความฝัน แห่งการหลีกหนีนี้กัน ว่าการวิ่งหนีในฝันของคุณนั้น คือสัญญาณเตือนให้คุณต้องหยุดและหันกลับไปต่อสู้ หรือคือลางดีที่บอกว่าคุณจะสามารถวิ่งหนีจากเคราะห์ร้ายได้สำเร็จ พร้อมเลขนำโชคที่จะช่วยให้คุณผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ เรามาเจาะลึกคำทำนายใน 8 สถานการณ์กันครับ สถานการณ์ที่ 1 ฝันว่าวิ่งหนีบางสิ่งที่มองไม่เห็น หรือสัตว์ประหลาด คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นภาพสะท้อนโดยตรงของความวิตกกังวล และความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้จัก คุณอาจกำลังรู้สึกกดดัน หรือหวาดกลัวกับอนาคตที่ไม่แน่นอน หรือมีปัญหาบางอย่างในชีวิตที่คุณยังไม่เข้าใจต้นสายปลายเหตุของมัน ด้านการงาน คุณอาจกำลังรู้สึกกดดันกับความคาดหวังที่มองไม่เห็น หรือกลัวความล้มเหลวในโครงการที่ยังไม่เริ่มต้น ด้านการเงิน มีความกังวลใจเกี่ยวกับสถานะทางการเงินในอนาคต กลัวความไม่มั่นคง ด้านความรัก สำหรับคนโสด มีความกลัวต่อการเริ่มต้น ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ กลัวความผิดหวังที่ยังมาไม่ถึง ส่วนคนมีคู่ อาจมีความหวาดระแวง หรือความกังวลที่ไม่มีมูลเหตุในความสัมพันธ์ คำเตือน จงตั้งสติและพยายามทำความเข้าใจกับต้นตอของความกลัว การเผชิญหน้ากับมันคือหนทางเดียวที่จะทำให้เงาที่น่ากลัวนั้นหายไป สถานการณ์ที่ 2 ฝันว่าวิ่งหนีสัตว์ร้าย คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่สะท้อนถึงสัญชาตญาณดิบ และอารมณ์รุนแรงที่คุณกำลังหลีกหนี สัตว์แต่ละชนิดจะมีความหมายแตกต่างกันไป เช่นวิ่งหนีงูอาจหมายถึงการหนีปัญหาเรื่องเพศ หรือการหักหลัง วิ่งหนีสุนัขอาจหมายถึงการหนีความขัดแย้งกับเพื่อน ด้านการงาน คุณอาจกำลังหลีกหนีความขัดแย้งรุนแรงกับเพื่อนร่วมงาน หรือความรับผิดชอบที่คุณรู้สึกว่าเป็นภัยคุกคาม ด้านการเงิน อาจกำลังหลีกหนีปัญหาหนี้สินที่กำลังไล่ล่าคุณอยู่ ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจกำลังวิ่งหนีจากความปรารถนาในใจของตัวเอง ส่วนคนมีคู่ อาจกำลังหลีกหนีการเผชิญหน้ากับปัญหาทางอารมณ์ที่รุนแรง คำเตือน การวิ่งหนีอารมณ์ของตัวเองไม่ใช่ทางออกที่ยั่งยืน จงเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจและควบคุมอารมณ์เหล่านั้น ก่อนที่มันจะย้อนกลับมาทำร้ายคุณ สถานการณ์ที่ 3 ฝันว่าวิ่งหนีคนที่รู้จัก คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่บ่งบอกว่า คุณกำลังมีปัญหาความสัมพันธ์ หรือความขัดแย้งกับบุคคลคนนั้นในชีวิตจริง และคุณกำลังเลือกที่จะหลีกหนีการเผชิญหน้าแทนที่จะพูดคุยกันตรงๆ ด้านการงาน คุณอาจกำลังมีปัญหากับเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงาน และกำลังพยายามหลีกเลี่ยงที่จะทำงานร่วมกัน ด้านการเงิน อาจมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองกับคนใกล้ชิด ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจกำลังพยายามตีตัวออกห่างจากคนที่เข้ามาพัวพัน ส่วนคนมีคู่ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า กำลังมีปัญหาใหญ่ในความสัมพันธ์ และคุณกำลังหลีกหนีมันอยู่ คำเตือน การหลีกหนีไม่เคยช่วยแก้ปัญหาความสัมพันธ์ได้ จงรวบรวมความกล้าและหันหน้าไปพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา สถานการณ์ที่ 4 ฝันว่าวิ่งแต่เท้าไม่ขยับ หรือวิ่งช้ามาก คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นภาพสะท้อนของความรู้สึกไร้อำนาจ สิ้นหวัง และการย่ำอยู่กับที่ คุณอาจกำลังพยายามอย่างหนักที่จะแก้ไขปัญหา หรือหนีจากสถานการณ์เลวร้าย แต่กลับรู้สึกว่าไม่มีความคืบหน้าใด ๆ เลย ด้านการงาน คุณอาจกำลังรู้สึกว่าทำงานหนักแต่กลับไม่ได้รับการยอมรับหรือเลื่อนตำแหน่ง รู้สึกเหมือนกำลังย่ำอยู่กับที่ ด้านการเงิน พยายามหาเงินเท่าไหร่ก็ยังไม่เพียงพอกับรายจ่าย รู้สึกว่าไม่สามารถหลุดพ้นจากวงจรหนี้สินได้ ด้านความรัก สำหรับคนโสด พยายามเท่าไหร่ก็ยังไม่สมหวังในความรัก ส่วนคนมีคู่ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่มีทางที่จะดีขึ้นได้ คำเตือน เมื่อการวิ่งไปข้างหน้าไม่ได้ผล บางทีอาจถึงเวลาที่ต้องหยุด และลองเปลี่ยนเส้นทาง หรือเปลี่ยนวิธีการ การดันทุรังต่อไป อาจมีแต่จะทำให้คุณหมดแรง สถานการณ์ที่ 5 ฝันว่าวิ่งหนีแล้วหาที่ซ่อนได้สำเร็จ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่บ่งบอกถึงการหลีกเลี่ยงปัญหาได้ชั่วคราว คุณอาจจะสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ในระยะสั้น แต่ปัญหานั้นยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างแท้จริง ด้านการงาน คุณอาจจะสามารถหลีกเลี่ยงงานที่ยาก หรือความขัดแย้งไปได้ชั่วคราว ด้านการเงิน อาจจะสามารถยืดเวลาการชำระหนี้ หรือหาเงินมาหมุนได้ทันเวลา ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจจะสามารถตีตัวออกห่างจากคนที่คุณไม่ต้องการได้ ส่วนคนมีคู่ อาจจะสามารถหลีกเลี่ยงการทะเลาะกันไปได้อีกครั้ง คำเตือน การซ่อนตัวเป็นเพียงการซื้อเวลา ตราบใดที่ปัญหายังไม่ถูกแก้ไข มันก็จะยังคงตามหาคุณอยู่ จงใช้เวลานี้ในการวางแผนเพื่อเผชิญหน้ากับมัน สถานการณ์ที่ 6 ฝันว่าวิ่งหนีจนรอดพ้น คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่ดีมาก บ่งบอกว่าคุณจะสามารถเอาชนะความกลัว และผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ไปได้สำเร็จ เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะและการหลุดพ้นจากเคราะห์ร้าย ด้านการงาน คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาที่ยุ่งยากได้สำเร็จ หรือเอาชนะคู่แข่งได้ ด้านการเงิน จะสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สิน หรือปัญหาทางการเงินที่ติดขัดให้ผ่านพ้นไปได้ ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะสามารถตัดใจจากเรื่องราวเก่าๆ และเริ่มต้นใหม่ได้ ส่วนคนมีคู่ จะสามารถแก้ไขความขัดแย้ง และกลับมาเข้าใจกันได้ดีขึ้น คำเตือน จงภาคภูมิใจในความสามารถของตัวเองที่สามารถเอาชนะปัญหาได้ และจงจดจำบทเรียนที่ได้รับเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก สถานการณ์ที่ 7 ฝันว่าตัวเองเป็นฝ่ายวิ่งไล่ล่าคนอื่น คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่สะท้อนถึงความทะเยอทะยาน และความต้องการที่จะควบคุม คุณกำลังมุ่งมั่นที่จะไขว่คว้าเป้าหมายบางอย่าง หรือพยายามที่จะเผชิญหน้า เพื่อแก้ไขปัญหา หรือทวงถามในสิ่งที่เป็นของคุณ ด้านการงาน คุณกำลังไล่ตามความสำเร็จ หรือตำแหน่งที่สูงขึ้นอย่างมุ่งมั่น ด้านการเงิน คุณกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อสร้างความมั่งคั่ง หรืออาจกำลังติดตามทวงหนี้สิน ด้านความรัก สำหรับคนโสด คุณกำลังเป็นฝ่ายรุกในการสร้างความสัมพันธ์ ส่วนคนมีคู่ คุณอาจกำลังพยายามที่จะแก้ไขปัญหาโดยการเป็นฝ่ายเข้าหา คำเตือน ความมุ่งมั่นเป็นสิ่งที่ดี แต่จงระวังอย่าให้มันกลายเป็นการคุกคาม หรือสร้างความกดดันให้กับผู้อื่นมากจนเกินไป สถานการณ์ที่ 8 ฝันว่าวิ่งเข้าหาบางสิ่งด้วยความเต็มใจ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่ดีมาก แตกต่างจากการวิ่งหนีโดยสิ้นเชิง มันบ่งบอกว่าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน และกำลังมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จ ด้วยความกระตือรือร้นและความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม ด้านการงาน คุณกำลังจะได้รับโอกาสที่ดี และคุณพร้อมที่จะไขว่คว้ามันไว้อย่างเต็มที่ ด้านการเงิน คุณมีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน และกำลังลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น ด้านความรัก สำหรับคนโสด คุณพร้อมแล้วสำหรับความรัก และกำลังมุ่งหน้าไปหาคนที่ใช่ ส่วนคนมีคู่ คุณและคนรักกำลังมีเป้าหมายร่วมกันและมุ่งมั่นที่จะทำให้เป็นจริง คำเตือน จงรักษาพลังและความมุ่งมั่นนี้ไว้ แล้วความสำเร็จจะเป็นของคุณอย่างแน่นอน ได้เวลามาเจาะลึก เลขนำโชคแต่ละรูปแบบกันแล้วครับ การตีเลขจากฝันว่าวิ่งหนีนั้น มีความเชื่อมโยงกับการเคลื่อนไหวและความกลัว ตามตำราการวิ่งคือเลข 7 การหนีคือเลข 1 เรามาลงรายละเอียดกันครับ ฝันว่าวิ่งหนีทั่วไป เลขเด่นที่สุดคือ 7 ชุดเลขแนะนำ 17 71 77 27 72 วิ่งหนีไม่ขยับ เป็นเลขเตือนเคราะห์7และ 0 ชุดเลขแนะนำ 70 07 วิ่งหนีจนรอด เป็นเลขแห่งความสำเร็จ 7 และ 9 ชุดเลขแนะนำ 79 97 วิ่งไล่ล่า ให้ใช้เลข 7 และ 8 ชุดเลขแนะนำ 78 87 วิ่งเข้าหาเป้าหมาย เป็นเลขแห่งโชค 7 และ 5 ชุดเลขแนะนำ 75 57 สรุป ท้ายที่สุดแล้ว ความฝันว่าวิ่งหนี คือเสียงตะโกนจากจิตใต้สำนึกที่บอกให้เราหยุด หยุดวิ่งหนีและหันกลับมาเผชิญหน้ากับความจริง ไม่ว่าสิ่งที่คุณกำลังหนีอยู่จะเป็นปัญหา ความรับผิดชอบ หรือความกลัวในใจ การเผชิญหน้ากับมันคือหนทางเดียวที่จะทำให้คุณเป็นอิสระได้อย่างแท้จริง และเมื่อคุณหยุดหนี คุณก็จะพบว่าตัวเองมีพลังที่จะวิ่งเข้าหาความสำเร็จได้ สำหรับในตอนต่อไป เราจะมาเจาะลึกความฝันที่เป็นที่สุดของฝันร้ายที่กลายเป็นดี นั่นก็คือฝันเห็นโลงศพ ใครรอฟังอยู่บ้างอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดชม และคุณเคยฝัน แล้วมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหรือไม่ มาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอได้รับความขอบคุณจาก วณิพกทำนายฝัน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ